กรมบังคับคดีก็จะออกจดหมายมานะคะ ก็จะออกจดหมายมาส่งไปที่บ้านของ ของลูกหนี้นะ ส่งไปที่บ้านของลูก ลูกหนี้ตามทะเบียนบ้านน่ะ อา ตามทะเบียนบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ในนั้นมันก็จะบอกว่า โอเค เราจะยึดทรัพย์ของคุณน่ะ อา เราจะยึดทรัพย์ของคุณมีอะไรบ้างนะคะ
อืม
คือสินทรัพย์เนี่ย สินทรัพย์ สินทรัพย์เนี่ยเขาก็จะตาม ตามของเราให้ ให้ถูกยึดทรัพย์มา ซึ่งเขาจะไปสืบหมดเลยค่ะ
ครับ
เขาจะไปสืบหมดเลยว่ามีอะไรที่เป็นชื่อเราบ้าง
ครับ
รถยนต์มีไหมนะคะที่ดินมีไหม
อืม อืม
บ้านมีไหม
อืม อืม
เอ่อจะยึดหมดเลยตามมูลค่าหนี้ <chuckles>
อื
ตามมูลค่าหนี้ของเรา
มๆๆ
อา แต่สมมุติว่า
ครับ
สมมุ สมมุติเรามีบ้านหลังหนึ่ง อา อันนี้เป็นคดี คดีจริงเลยนะ ก็คือว่าเราเป็นหนี้มันแค่หลักหมื่นน่ะ เป็นหนี้แค่หลักหมื่นแต่บ้านเราหลักล้านเลยนะ
ครับ อืม
แต่กรมบังคับคดีก็สามารถที่จะมาขายทอดตลาดบ้านเรา
อืม
เพื่อไปชำระหนี้หลักหมื่นได้นะ
อืม
แต่เงินที่เหลือเขาก็ คืนนะ
คือเราอาก็คือเราอืม
หมายความว่าเออใช่ก็คือขายทอดตลาดอะ เราก็เหมือนกับสามารถที่จะแบบไปทำเรื่องแบบ เออ ไปขอดูว่าขายยังไง อะไรยังไง แล้วก็
อืม
เอ่อ คือทรัพย์นั้นมันก็คือถูกตัดให้เจ้าหนี้ไป ตัดให้เจ้าหนี้ไป แล้วก็ที่เหลือก็คือให้ ให้สมมุติบ้านยังผ่อนอยู่ ก็ตัดให้แบงก์ไป แล้วส่วนที่เหลือ อะไรเงี้ย อะ ก็ค่อยมาเป็นของเราเนาะ ทีเนี้ยมันต้องดูว่าเวลาเขาไปขายอะที่กรมบังคับคดีอะ เวลาที่เขาปล่อยบ้านเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ปล่อยราคาสูงนะ
อืม อาใช่
กรมบังคับคดีอะเวลาปล่อยบ้านเขาจะปล่อย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เขาจะปล่อยราคาแบบ
เออครับอืม
เราเสียดายอะ เออ ถ้าเขาจะปล่อยอะค่ะ
อืมอืม
คือราคานั้นน่ะ คือเราเสียดายเลยแหละ ประมาณนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อืมอืม
ถ้า ถ้าเป็นไปได้เราเจรจากับเขาก่อนได้มันก็ดีกว่า หาเงินมาปิดหนี้ปิดสินอะไรได้เนี่ยมันก็ดีกว่า เพราะถ้าเกิดยอดหนี้มันแค่หลักหมื่น
อืม
เงี้ย เออ มันก็ไม่ควรเอาบ้านเราไปขายเปล่าวะ
อืม
อะไร เงี้ย ประมาณอย่างงั้นน่ะถูกไหมล่ะ
อืมๆๆอืม
เออ มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
ๆ ๆถูกครับ
แต่ถ้าเกิดว่า เออ เราติดหนี้เขาเป็นล้าน อย่างเงี้ย เออ ก็โอเค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหม ถ้าเกิดจะแบบว่ายึดทรัพย์ไปอะไรไป
อืมๆ
ตรงนี้มันก็ มันก็เมกเซนส์นะคะ โอเค ตามอะไรได้อีก กรมบังคับคดี นอกจากสินทรัพย์พวกนี้แล้ว ตามเงินฝากได้ด้วยนะ เงินฝากเราในบัญชี
อืม อืม
เงินฝากเราในบัญชีธนาคารตามได้หมดเลยนะคะอะไรที่เป็นชื่อเรา
อืม ครับงั้นต้องใส่ไข่ไหมเนาะ
<laughs> แล้ว แล้ว แล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดเราถ่ายเทออกไปก่อน
เออ
ออกไปก่อน
อา
เอ่อ น้อยกว่า หก เดือนก็โดนตามกลับมาหมดนะ เขารู้อะ
อ๋อ
เออเขารู้ว่าเรามีเจตนา
อาๆ
เจตนาที่จะ
ที่จะหลบใช่ไหม
ไม่คืนใช่
อาๆโอเคๆ
มีเจตนาที่จะไม่คืน อย่างเงี้ยค่ะ อา
ครับ
แต่จริง ๆ เนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรารู้อะไรลึก ลึกไปกว่านั้นอีกสักนิดหนึ่งนะ ก็คือคดีความอะ คดีความของเรื่องของการตามหนี้บัตร หนี้บัตรเครดิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีอายุความอยู่ สอง ปีนะ มีอายุความ สอง ปี ถ้าเกิดว่า
หมายความว่ายังไง?
สมมุติว่าเริ่มเริ่มจากวันแรก เริ่มจากวันแรกที่เราเริ่มไม่จ่ายหนี้
ครับ
เป็นหนี้เสีย เริ่มเป็นหนี้เสีย
อือฮึ
เขานับจากวันนั้นวันแรก ที่เริ่มติดหนี้และเป็นหนี้เสียไม่จ่ายนะคะ
ครับ
เขาเริ่มนับวันแรก
ครับ
แล้วก็นับต่อไป
อืม
สอง ปี นับต่อไป สองปี
อืม
ถ้าเกิดภายใน
อืม
สอง ปีนี้ เจ้าหนี้ทะลึ่งไม่มาฟ้องเลย เขาฟ้องไม่ได้แล้วนะ
อื
ถ้าเขามาฟ้องหลังจากนี้
ม
หลังจากนี้เกิน
อืม
สอง ปี อ่า เกิน สอง ปีแล้วเขามาฟ้องเนี่ย เราไปขึ้นศาลเลย บอกว่าอา
อืม
คดีมันขาดอายุความแล้วนะคะ ศาลก็จะแบบว่า
อืม
ยกฟ้อง <chuckles>
อืม คือตั้งแต่วันที่เราเป็นหนี้
เออ ใช
แล้วก็ไม่
่
ไม่ได้จ่าย นับ นับตั้งแต่วันที่เราไม่ได้จ่าย สมมุติยกตัวอย่างวันนี้ เรานับวันนี้แล้วนับอีก สอง ปี แล้วถ้าเจ้าหนี้ไม่มา
ใช่ แต่นับดี
ฟ้อง
ๆ นะ อย่านับดี
ก็
ๆ อย่ารั่ว <chuckles> นับดี ๆ อย่ารั่ว
อืม อย่า อย่ารั่ว อย่ารั่วอา
อา <chuckles> ใช่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยเกิด
ๆ โอเคอา เดี๋ยวนับวันไม่ตรงกัน
ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยเกิดแบบนี้เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้อะ เขาก็รู้กฎหมายนี้ ถ้าเกิด อะ ค อายุความมันเกิน
อืม
สอง ปีแล้ว เขาก็ไม่ทวงแล้วค่ะ เขาก็ไม่มานั่ง
อืม
นั่งแบบลากเราขึ้นศาล เพราะขึ้นศาลยังไงก็โดนยกฟ้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทวงก่อน
อืม
สอง ปีอยู่แล้ว เขาจะทำให้มันเป็นคดีความก่อนสอง
อืม
ปีอยู่แล้ว อันนั้นเป็น เป็นเรื่องปกติเนาะ
อืมอือ
อา นะคะ
อืม ๆ
โอเค ทีนี้อะไรที่เขาสามารถตามเราได้อีก เงินเดือนตามได้ด้วยนะ
อืม
เงินเดือนน่ะ
อืม อืมอืม
ตามได้ด้วยนะ เออ มาแบบ
อืม ๆ
มาตัดเอา จาก บัญชีกรม คือเราต้องไปเจร เจรจา แต่ตอนนี้เราไม่ได้เจรจาที่ ที่ศาลแล้วนะ เพราะว่าเรื่องออกจากศาลแล้วใช่ไหม
ครับ
เราต้องไปตามจดหมายอะ
ครับ
มันจะมีจดหมาย อืม
อืม
จดหมายนั้นจะเขียนว่า กรมบังคับคดีพื้นที่อะไร อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรอะไรใครรับผิดชอบ
ครับ
อา ใครรับผิดชอบคดีนี้ เราก็ตามไปเจรจาตรงนั้นนะคะว่า
อืม อืม
โอเค สินทรัพย์เรามีอะไรบ้าง อา นะคะ
อืม อืม
เงินฝากเรามีอะไร บ้าง นะคะ แล้วก็เงินเดือน
อืม เขาจะมีลิสต์เลย
อาเงินเดือน
ครับ อืม
เรามีอะไรบ้าง สมมุติเราไม่มีสินทรัพย์อะไรเลยจ้ะ มีแต่เงินเดือนนะคะ
อืม
ไม่มีสินทรัพย์อะไรเลย ไม่มีอะไรเป็นชื่อเราเลยชีวิตนี้นะคะ มีแต่เงินเดือนนะคะ
อืม
เขาก็อาจจะคุยกับเราว่า เอ่อ ตัดเอามาจ่ายตรงนี้เท่าไร อะไรยังไง ก็คือเราเจรจากับทางกรมบังคับคดีได้ อา ทีเนี้ยพอเงินเดือนออกปุ๊บ
อืมอืม
มันตัดเลย <chuckles> ตัดก่อนเลย
อืม ก็จะสู่ เข้า เข้าสู่ระบบของการตัด
ใช่ ใช่เข้าสู่ระบบมันก็ถูกตัดออกไปหาเจ้าหนี้เลยอะ
ครับอืม อืม
เข้าสู่ระบบของการตัด
อืม
คือเหมือนกับสมมุติเงินเดือน สองหมื่น เอ๊ย ๆ
ครับ
มีอีกอย่างหนึ่งต้องรู้ มีอีกอย่างหนึ่งต้องรู้ คือถ้าเกิดเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น สมมุติเงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันเนี้ยไม่โดนนะ
อือ ๆ
ไม่โดน ไม่ถึง สองหมื่น
อืม
ไม่โดนตัดเงิน
อืม
ไม่โดนตัดเงิน
อื ม ๆ ๆ ให้ไว้ ให้ ให้ไว้เลี้ยงชีพ
<chuckles>
สองหมื่น ว่าอย่างงั้น
อาใช่
อืม ครับ
ถ้าถึงสองหมื่น
อืม ๆ
เลย สองหมื่น ขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถูก ถูก เขาจะมาเจรจาแล้วว่า เออ จะขอตัดเงินตรงก้อนเนี้ยไป เงินเดือนของเราตรงก้อนเนี้ย ขอตัดไป ไปจ่ายให้เจ้าหนี้ที่ถูกบังคับคดีอะแต่ที่เป็นคู่ความกับเรา
อืม ส่วนที่เกินไปจาก สองหมื่น อา
ถูก
ครับ
ไม่ใช่ที่เกิน ไม่ให้ ไม่ใช่ที่เกินจาก สองหมื่น หรอก เขาก็คือสมมุติเงินเดือนเรามากกว่า สองหมื่น น่ะ เขาก็จะมา
ครับ
มาคุยกับเราว่าเราจ่ายได้เท่าไร อยู่ที่การเจรจาใช่
อ๋อ โอเคๆครับ
อยู่ที่การเจรจาแล้วก็จะทำเป็นใบเหมือนสัญญาออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ อ่า เราก็ถูกตัดตามนั้นน่ะ เงินเดือนออกมาปุ๊บ
อืม
เขาตัดก่อนเลย แล้วก็ที่เหลือโอนเข้าบัญชีเรา
อืม
เขาจะเป็นอย่างงั้นเงินเดือนออกมาปุ๊บเขาตัดให้เจ้าหนี้ก่อน
อืม อืม
แล้วก็ที่เหลือโอนเข้าบัญชีเรา จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ
อืม ครับครับ
โอเค มีอะไรได้อีกที่เขายึดได้นะคะ ก็พวกสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด รถยนต์ บ้าน อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็น
อืม
คือเขายึดได้หมดเลย ที่เป็นชื่อเราเขายึดได้หมดเลย ประมาณนั้นที่
อืม
ที่กรมบังคับคดีเนาะ อ่า ก็คือ
ครับ
แต่บอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะ การถูกยึดทรัพย์ ถูกบังคับคดี ถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ถูกจำคุกนะ บอกก่อน มัน บางคนแบบว่ากลัว
อืม
มาปรึกษาอาจารย์น้ำตาล
อืม
อุ๊ย โดนตามหนี้แบบนี้มันจะติดคุกไหมอะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆ
ไม่ติด <chuckles> มันเป็นคดีแพ่ง
อืม
ไม่ติด ไม่ติดมันเป็นคดีแพ่ง
อืม
แต่ว่าเราอย่าทำให้แพ่งเป็นอาญา
อืม
เข้าใจคำนี้ไหม
อืม
อย่าทำให้แพ่งกลายเป็นอาญา
อะไรคือแพ่งเป็นอาญา อืม
หนึ่ง ตอน ตอนเจรจากัน ตอนเจรจากัน ทะลึ่งไปตีเช็คให้เขา ไปตีเช็คให้เจ้าหนี้
อืมเช็คเด้ง อืม
อา แล้วไม่มีปัญญาไปจ่ายตามเช็ค อันนี้อาญา
อืม
ห้ามทำเด็ดขาด
อืมอืม
ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ
อืม อืม
แล้วอย่า อีกอันหนึ่ง ขอ สอง อย่า ขอ สอง อย่า อย่าแรก
ครับ
อย่าทำให้มันกลายเป็นอาญา อย่าที่สอง
อือฮึ
อย่ากลัวจนต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาจ่ายหนี้ในระบบ ขอ สองอย่าง
อืม อืม
อย่ากลัวจนถึงขั้นต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาจ่ายในระบบ เพราะมันจะยิ่ง เขาเรียกว่าเรื่องใหญ่เกินไปอีกอะ อา มันไม่จบ
อืม อืม
แล้วมันยิ่งเรื่องใหญ่เกินไปอีก
อืม
แล้ว แล้วทวงหนี้นอกระบบคิดว่ามัน มันอ่อนโยนไหมล่ะ
มันโหดกว่านี้อีก เออ มัน มัน
<chuckles>
<clears throat> มันอยู่นอกกฎหมายอยู่แล้วอะเนาะ เออ ๆก็คงไม่มาบอกให้ไม่
คิดว่ามันอ่อนโยนกับเราไหมอะเออ
ไม่ตามพ่อแม่ไม่ตามอะไร เออ
เออ มันมันคงแบบแรง
แรงกว่าครับ
แรงกว่าหนี้ในระบบแน่นอนน่ะ เพราะฉะนั้นขอ สอง อย่านะคะ ก็คืออย่าทำให้มันกลายเป็นอาญา แล้วก็อย่าทำให้มันกลายเป็นต้องไปเอาหนี้นอกระบบมาจ่ายหนี้ในระบบนะ เราค่อย ๆคิดนะคะ
อืมอืม
โอเค
ครับ
เส้นทางมันยังอีกยาวนะ มันยังคุยได้ในทุก ๆ อันเลยนะคะ บังคับคดียึดทรัพย์เนี่ยก็ยังไกล่เกลี่ยได้อย่างที่บอกนะคะ ยังไกล่เกลี่ยได้
อือฮึ
ติดต่อไปตามที่อยู่ในจดหมายในสำนักงานของการบังคับคดีเสีย แล้วก็ไปไกล่เกลี่ยเขาได้ว่า เฮ้ย อันนี้สินทรัพย์เรา แต่ว่าเรามีเงินตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไง ขอไปปิดได้ไหม เขาฟังนะคะ
อือฮึ
เขาฟังเออไม่ใช่ว่าแบบพูดคุยไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่อย่างงั้น เขาไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่ายึดทรัพย์มาหมดแล้ว
อืม